อันนี้สารภาพเลยนะ ผมเคยทำไม่ดีกับลูกค้าครั้งหนึ่ง ทุกวันนี้ก็ยังรู้สึกแย่อยู่นะ มีงานหนึ่งอ่ะผมไปต่อเติม ให้ลูกค้าใช่ไหมเสร็จแล้วล่ะ ก็คือวันนั้นก็คือวันที่เสร็จละ มีป้าคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มา นี่เราช่างที่มาทำนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป เดี๋ยวเสร็จแล้วไปดูบ้านป้าหน่อยสิป้าจะให้ทำนู่นทำนี่ แล้วก็โอเคครับผมพยักหน้าขี่ไปบ้านป้า ก็อยู่ใกล้กันนั่นแหละนะ ก็คือพอไปถึงปุ๊บสภาพบ้านก็คือเป็นบ้านแบบบ้านปูนผสมไม้ ข้างล่างเป็นปูนข้างบนเป็นไม้ ภายนอกก็ปกติเลยเดินเข้าไปก็เลี้ยงนกเลี้ยงอะไรกรงนกเต็มไปหมดเลยเสียงจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บเขาจะให้ดูพวกเหล็กดัด แล้วก็ทำหน้าต่างทำต่อเติมนู่นนี่นั่นแล้วก็เข้าไปปุ๊บก็เข้าไปในบ้านเพื่อที่จะไปดูหน้างาน ทีนี้ความรู้สึกก้าวแรกก้าวไปมัน ดูอึดอัดมันดูอึมครึมยังไงไม่รู้คือบ้านเนี่ยไม่ได้รกนะเป็นบ้านที่แบบ ก็สะอาดนั่นแหละ แต่ของเยอะของเต็มของแบบเยอะมาก มันทำให้ดูอึดอัดอากาศไม่ระบายอ่ะแล้วก็บวกกับทำกับข้าวในนั้นด้วยอะไรด้วยแล้วแบบมันอึดอัดอ่ะนึกออกไหมระหว่างที่เราคุยกับป้าอยู่นู่นนี่นั่นนะคงเสียงดังลุงเขาก็เลยเดินมาดูที่บันไดชั้นสองเราก็เห็นก็สวัสดีลุง ก็แล้วก็หันมาคุยกับป้าต่อนู่นนี่นั่นลุงเขาก็ ดูว่ามีใครมามั้งแล้วเขาก็เดินไป ก็วัดหน้าต่างชั้นล่างเสร็จนู่นนี่นั่นป้าก็บอกเดี๋ยวไปวัดด้านบนต่อเราก็เดินขึ้นบันไดไปอยู่กลางบันไดนะผมก็เห็นลุงกำลังเดินแล้วก็เปิดประตูเข้าไปในห้องด้านขวาก็คือห้องเนี่ยมันจะมีสองห้องตรงกัน ขึ้นไปแล้วก็มีซ้ายห้องขวาห้องผมก็เดินขึ้นไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าห้องซ้ายก่อนก็เปิดประตูเข้าไปแต่ผมไม่ได้ปิดประตูนะเพราะว่าผมจะเป็นคนที่เกรงใจลูกค้าจะไม่ปิดประตูเพราะว่าเวลาเราทำอะไรจะได้เห็นกันไงแต่ป้าแกก็ไม่ได้ขึ้นมานะ อ่ะผมก็วัด หน้าต่างมีบานเดียว คือบานที่อยู่ข้างประตูนั่นแหละพอวัดเสร็จปุ๊บก็จดนู่นนี่นั่นผมก็ออกมาแล้วก็ตรงเข้าไปที่ห้องด้านขวามือเลยก็คือห้องตรงข้ามเลยก็เคาะประตูบอกลุงก่อนว่าขออนุญาตครับผมก็เปิดประตูเข้าไปปุ๊บปุ๊บเปิดเข้าไปปุ๊บเป็นห้องโล่งๆเลยนะมีตู้เสื้อผ้าอยู่หนึ่งใบแล้วก็มี หน้าต่างอยู่หนึ่งบาน แต่ไม่มีลุง ไม่มีใครอยู่ข้างในเป็นไปไม่ได้คือตอนที่ผมอยู่ห้องซ้ายมือผมวัด งานอยู่ข้างประตูแล้วก็ไม่ได้ปิดประตูเพราะฉะนั้นใครเข้าออกห้องขวามือผมจะต้องเห็นแล้วผมก็เห็นตาจ่าเลยว่ามีคนเข้าไปในห้องขวามือแต่กลับไม่มีใครเลยอ่ะคิดง่ายๆนะคือแบบ มันมีตู้เสื้อผ้าอยู่ใบเดียวที่สามารถจะเข้าไปซ่อนได้อ่ะ แต่ลุงก็คงไม่อุตริไปเข้าไปอยู่ในตู้เสื้อผ้าใช่ไหม ผมก็ ไม่รู้ยังไงวะก็คือวัดไปแหละตอนนั้นคือวัด อะไรไปไม่รู้จำไม่ได้แล้วก็รีบออกมาเลยก็ลงมาเจอป้าป้าอยู่ข้างล่างกำลังรีดผ้าอยู่ก็คือคุยรายละเอียดเดี๋ยวผมเสนอราคามาอย่างงู้นอย่างนี้นะนู่นนี่นั่นนะกว่าที่คุยก็คือเหลือบไปเห็นด้านหลังป้าซึ่งตอนแรกอะผมไม่เห็นเลยมันมีรูปผมจำหน้าได้แม่นเลยใส่ชุดตำรวจ ห้อยอยู่ที่ผนัง ผมเดาได้ว่ามันน่าจะเป็นรูป ผู้เสียชีวิตอะแต่ผมก็ไม่ได้ถามไม่ได้อะไรนะผมก็ ลาคุณป้า ผมก็ไม่เคยติดต่อแกอีกเลย ไม่เคยเสนอราคา ไม่เคยอะไรเลย ไม่เคยคุยเลยอะทุกวันนี้ แกก็ยังไม่รู้ว่าทำไมผมถึงไม่ติดต่อไปอะ <laughs> ก็รู้สึกไม่ค่อยดีเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าจะให้ผมไปทำ ก็ไม่ไหวว่ะผมมั่นใจไม่ตาฝาดแน่นอนเลย มีคนเข้าไปในห้อง แล้วก็คือคุณลุง คนที่อยู่ในรูปแน่นอน 100% นี่แหละคือสิ่งที่ผมเสียมารยาทกับลูกค้า แต่ว่า ผมก็ไม่เอา <laughs> ไม่กล้าเสี่ยงเหมือนกันนะ